ดูนะ
一セットだけ。
ดูนี่กางแบบเต็มที่นะกางปีกงั้นโหสวยมากอ่ะ อายุแปดสิบเก้าอ่ะทำได้ไง เพื่อนๆนี่คือตัวจริงเลยนะ นี่เราถ่ายเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของนะดูดิ เก่งมากอ่ะนะฮะแล้วคือคนนักกล้ามจริงๆนะฮะ โอ้สุดยอด ดูดูแล้วบอกว่าท่านกินนะฮะแล้วก็ข้าวกล้องแล้วก็นัตโต้มิโซซิรุอย่างเดียวนะฮะ
納豆、
อย่างเดียวนะเนี่ย
納豆聞いた？納豆味噌汁よ。
นี่เรากำลังถ่ายรายการอยู่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆ ให้กำลังใจหน่อยครับนี่เป็น คนแท้จริงเลยนะฮะไม่มีการโดปปิ้งอะไรทั้งสิ้นครับ กล้ามเนื้อนึงทอดูดิปึ๊กมากดูดิ
何からやる？何からやる？
โอ้โหดูดิ
うん？
แขนเนี่ย คนอายุแปดสิบเก้าเหรอเนี่ย จะเก้าสิบแล้วนะこれもやるんだ。綺麗ですね。はちじゅうきゅうさいと思わないですね。ขอจับแก้มขอจับกล้ามครับもう一回ちょっと触らせてもらっていいですか？
今の？
今のちょっとขอขอขอผมจับหน่อยดิผมจับแปดสิบเก้านะฮะ ชนะเลิศมาสิบเจ็ดครั้งแล้วอ่ะไม่ธรรมดาเลยอ่ะได้รับเหรียญดูดิสิบเจ็ดครั้งนะฮะ ดูนะการเดินดูเนี่ยเร็วมาก
それからスクワットやらなくて。
<laughs> 了解です。
はい、これで。これで mix up して、で、一日中。
สิ่งที่ท่านดื่มนะฮะนี่ครับ ชาผสมกาแฟนะครับซึ่งใส่ชา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และกาแฟอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งเนี่ยแหละทำให้นะฮะแข็งแรง
おー、すごいすごいすごい、 wonderful。うわー、すごいな。もうすごいすごいすごい。もう一回、 one more, one more。
หมดแรงแล้ว